สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MP Variety Channel คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ หก เจ็ด และ แปด ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันอภิเษกของฮ่องเต้เทียนหุยกับองค์หญิงฉูฉิงเกอ ฉินอ๋องเห็นว่าฮ่องเต้ควรจะต้องไปดูแลสนมใหม่จึงขอตัวกลับ แต่ฮ่องเต้กลับชวนเขาไปอาบน้ำต่อด้วยเล่นหมากรุกเพื่อจะได้คุยกันนานๆ แต่แท้จริงหมายลอบดูรอยสักบนตัวเขา แต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกตินอกจากรอยแผลที่มาจากการสู้รบ ในขณะเดียวกันก็แซงทำเป็นห่วง ให้ฉินอ๋องหยุดพักเรื่องการทำศึกสงครามเพื่อลดอำนาจทางการทหารของเขา องค์หญิงฉูฉิงเกอที่ตอนนี้เป็นสนมฉีแล้วนั่งรอฮ่องเต้เทียนหุยในห้องหออยู่นาน เมื่อมาถึงฮ่องเต้บอกกับนางว่าฉายางามล่มเมืองของนางที่ผู้คนร่ำลือนั้นไม่เกินจริงสักนิด เป็นโชคดีของเขาที่ได้นางมาเป็นสนม แต่ก็ยังรู้สึกไม่ไว้ใจจึงไม่ได้ดื่มชาที่นางเตรียมไว้ให้ และบอกว่าคืนนี้ให้นางนอนพักผ่อนให้สบายไปคนเดียวก่อน เพราะคงจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง รัชทายาทกับลุงไปขอให้กู้ชีเศร้าร่วมมือกำจัดคนคนหนึ่ง กู้ชีเศร้ารู้ว่าพวกเขาหมายถึงฉินอ๋อง จึงบอกว่าได้ลงมือไปล่วงหน้าแล้ว นั่นคือการฆ่าหัวหน้าศาลต้าหลี่ เพื่อใส่ร้ายฉินอ๋อง รัชทายาทไม่พอใจ เพราะหัวหน้าศาลคือคนของเขา แต่กู้ชีเศร้าบอกว่าถ้าคิดทำการใหญ่ก็ต้องยอมแลก เพราะการจะโค่นฉินอ๋องนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ซึ่งลุงของรัชทายาทก็เห็นด้วย พวกเขาจึงทำการจัดฉากฆ่าขุนนางตายเพิ่มอีกสองราย เพื่อจะป้ายความผิดให้ฉินอ๋องเป็นแพะรับบาปให้ได้ จนฉินอ๋องต้องตกเป็นผู้ต้องหาทันที วันนี้เป็นวันที่สิบที่หยุนซีเข้ามาอยู่ในจวนฉินอ๋อง แต่แทบจะไม่มีโอกาสได้เจอเขาเลย เพราะเขากำลังตามไขคดีฆาตกรรมที่พวกคนเลวพยายามใส่ร้ายให้เขาหมดความน่าเชื่อถือ เพื่อจะได้พ้นจากตำแหน่ง นางรู้มาจากแม่นมเจ้าว่าคนที่ตายล้วนมาจากการได้รับพิษ แต่ไม่มีหมอคนไหนรู้ว่าเป็นพิษชนิดใด หยุนซีคิดว่าถ้าช่วยเขาคลี่คลายคดีคงจะได้รับความเชื่อใจแล้วนางก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น จึงแอบหนีออกจากจวนเพื่อไปที่เรือนพิสูจน์ศพ ระหว่างทางนางได้เจอกับกู้ชีเศร้า เขาเกือบจำนางไม่ได้ เพราะรอยแผลของนางนั้นหายไปแล้ว ก่อนจะแยกกันกู้ชีเศร้าให้ยาสำหรับบำรุงผิวหน้าให้นางจากร้านขายยาของเขาด้วย ขณะเดียวกันฉินอองกับฉีเฟิงมาตรวจศพก่อนหน้าหยุนซี และได้เจอกับหมอหลวงหานผู้เป็นพ่อตา แต่พอได้คุยกันจึงได้รู้ว่าหมอหลวงหานนั้นไม่มีความชำนาญในเรื่องพิษ และไม่ได้เป็นคนรักษาแผลบนใบหน้าของหยุนซี ฉินอ่องเลยเริ่มระแวงในตัวหยุนซีขึ้นมา หยุนซีต้องสาดพิษใส่ทหารยามเพื่อจะเข้าไปในเรือนเก็บศพ นางได้เจอกับหมอหลวงกู่ที่พอจะชำนาญด้านพิษอยู่บ้าง แต่ก็ยังหาต้นตอไม่เจอ สองคนจึงช่วยกันตรวจพิสูจน์ศพ หยุนซีได้กลิ่นไม้จันหอม และรอยคล้ายยุงกัดที่บริเวณหลังหูและคอของศพพร้อมกับซากแมลง เลยพิสูจน์ได้ว่าคนตายทั้งหมดโดนวางยาพิษ ระหว่างทางกลับหยุนซีได้เจอกับกู้ชีเซาอีก สองคนคุยกันอย่างสนิทสนมต่อหน้าอูสือที่แอบตามมา กู้ชีเซาลากหยุนซีไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเขา เพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาให้ย่าเสินโยไปรักษาหน้าจนหาย อูสือเป็นมือสังหารที่แฝงตัวอยู่ในหอคณิกา เพื่อคอยสืบเรื่องต่างๆให้กู้ชีเซา เมื่อฉินอ๋องกลับมาถึงจวนก็รีบไปค้นห้องหยุนซี และได้พบหลักฐานผ้าคลุมหน้ากับตำราพิกูที่หยุนซีฉกไป แล้วยังมีแผ่นจดรายการสำรวจเรือนร่าง ทำให้นึกถึงตอนที่นางหาโอกาสสำรวจร่างกายเขา เขามั่นใจว่าไทเฮาคงจะส่งนางมาเป็นสายลับ เพราะเริ่มสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของเขา หยุนซีหลังแยกกับกู้ชีเซาได้เจออู่สือที่จงใจเดินตัดหน้า อู่สือทำขวดผงจันหอมตก หยุนซีจะนำไปคืนให้ แต่พอไปถึงหอคณิกาก็ถูกห้ามไม่ให้เข้าไป ทำให้หยุนซีเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ด้านสนมฉีเข้าวังมาเป็นเวลานาน แต่ฮ่องเต้จะแวะมาหาแค่ครั้งคราว แต่ละครั้งก็จะอยู่ด้วยไม่นาน นางเกรงว่าถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไป แผนแก้แค้นคงจะทำได้ยาก จึงได้นำของที่รักที่สุดให้คนสนิทนำไปมอบให้ไทเฮา หวังจะได้รับความไว้วางใจ แม้จะถูกใจในของกำนัลชิ้นนั้น แต่ไทเฮากับฮ่องเต้ก็ยังไม่ไว้ใจ ถึงแม้เทียนหนิงจะได้รับชัยชนะ จนแคว้นฉีต้องส่งองค์หญิงมาเป็นสนม แต่หากแคว้นฉีกับเป๋ยหลี่ร่วมมือกัน เทียนหนิงก็น่าเป็นห่วงไม่น้อย หยุนซีกะจะย่องเข้าจวนเงียบๆ แต่เจอฉินอ๋องมาดักรอ และพานางไปไต่สวน หยุนซีจำนนด้วยหลักฐานคือตำราพิกูที่ขโมยไป หยุนซีปฏิเสธว่านางไม่มีเจตนาร้าย เพียงเพราะนางชอบศึกษาตำราพิษ และที่หายไปวันนี้ก็เพื่ออยากช่วยเขาไขคดีเลยไปที่เรือนพิสูจน์ศพ และตอนนี้พบเบาะแสรวมถึงหลักฐานที่อาจจะไขคดีนี้ได้ พอดีฉีเฟิงมารายงานผลชันสูตรศพที่ตรงกับข้อมูลของนาง แต่ฉินอ๋องยังไม่เชื่อใจหยุนซีจึงบอกว่ามีที่อยู่ที่คาดว่าจะเป็นมือสังหาร เพราะนางแอบปลอมตัวเป็นชายเข้าไปสืบในหอคณิกามาแล้ว ฉินอ๋องเตรียมแผนจะจับอูซือ หยุนซีเร่งให้เขารีบจัดการไวๆ ฉินอ๋องจะได้เลิกสงสัยในตัวนางสักที หลังเถียงกันไปมากับฉีเฟิง ฉินอ๋องเลยสั่งให้หยุดพูด แต่เพราะผลงานในวันนี้ทำให้ฉินอ๋องยังปราณีหยุนซีอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้นนายน้อยถังหลี่น้องชายฉินอ๋องจะมาพักอยู่ด้วย แต่แท้จริงแล้วเขาแอบหนีงานแต่งงานมา ฉินอ๋องเลยได้คนปลอมตัวไปล่อซื้อบริการอู่สือที่หอคณิกา แต่ถังหลี่มีหนิงจิงคู่มั่นที่ขี้หึงมาก นางแอบตามเขามาโดยไม่ได้บอก เลยทำให้แผนแตก อู่สือหนีออกจากหอคณิกา แต่ฉินอ๋องดักได้ทุกทาง เลยตามมาถึงป่าพิษแห่งหนึ่ง หยุนซีแอบตามมาด้วยเพราะอยากให้ภารกิจสำเร็จไวๆ ที่หน้าป่าแห่งยุงพิษไม่มีใครเข้าได้ เพราะมีไอพิษล้อมป่าอยู่แต่หยุนซีมียาต้านพิษเพียงแค่สองเม็ด นางกับฉินอ๋องเลยเข้าไปกันสองคน เพราะถ้าอูซือมีพิษตัวอื่นอีก นางจะเป็นเพียงคนเดียวที่มีความรู้เรื่องพิษ หลังจากเข้าไปแล้ว อูซือเป่าขลุ่ยเรียกยุงพิษมาทำร้ายทั้งคู่ ขณะที่ฉินอ๋องกำลังไล่ฟันฝูงยุงพิษ อูซือใช้อาวุธลับสาดใส่ฉินอ๋อง แต่หยุนซีเอาตัวบังจนทั้งคู่พลัดตกลงไปในบ่อน้ำตก ฉินอ๋องอุ้มหยุนซีที่บาดเจ็บเข้าไปในถ้ำ เมื่อรู้สึกตัวหยุนซีเห็นฉินอ๋องกำลังรื้อกระเป๋าเพื่อจะหายามาทาบาดแผลให้นาง ฉินอ๋องจะเปิดเสื้อนางเพื่อทายา หยุนซีเขินและบอกว่าพวกเรายังไม่เคยร่วมหอกัน แล้วท่านจะมาเปิดเสื้อได้ยังไง ฉินอ๋องยิ้มกรุ้มกริ่มถามนางว่าอยากจะเข้าหอที่นี่เลยไหมล่ะ กรี๊ดหนักมากฉากนี้ ฝั่งหยุนซีก็ยิ่งเขินหนัก ฉินอ๋องโรยยาบนบาดแผล หยุนซีรู้สึกเจ็บมากเลยเผลอจิกแขนเขาจนแน่น ทั้งคู่เลยได้ใกล้ชิดกัน จากนั้นฉินอ๋องออกไปสำรวจหาทางออก หยุนซีเอากระเป๋ายาออกไปซัก แต่ดันเผลอสะบัดแรงจนกระเป๋าตกน้ำ และตัวเองก็เกือบจะตกตามไปด้วย แต่ฉินอ๋องก็คว้าตัวไว้ทันอีกแล้ว จากนั้นก็ใช้วิทยายุทธเอากระเป๋ามาคืนและยังใช้จับปลาได้อีก สร้างความประทับใจให้เมียยิ่งนัก แต่ก็ยังไม่วายแกล้งนางทั้งสาดน้ำและปลาใส่ และยังสั่งให้ปิ้งปลาด้วย หยุนซีเป็นหญิงสาวสดใสและยังมองโลกในแง่บวก แถมพูดจ้อได้ตลอด ไม่มีเวลาให้ฉินอ๋องได้เหงาหู แล้วยังมีอารมณ์สุนทรีชี้ชวนให้เขาดูดาวได้อีก แม้ในเวลาลำบาก นางก็ยังสามารถมีความสุขได้กับทุกเรื่อง เป็นความรู้สึกที่ฉินอ๋องไม่เคยสัมผัสมาก่อน นางเห็นเขาไม่ยอมกินปลาเลยจะไปหาอย่างอื่นมาให้ แต่ฉินอ๋องเห็นนางบาดเจ็บจึงบอกว่าไม่ต้องไป นางก็ยังดื้อดึงจนเขาต้องจัดการอุ้มนางไปนอน ช่างเป็นความฟินที่ละมุนจริงๆ ท่านอ๋องผู้แสนจะเย็นชา บทจะโรแมนติกขึ้นมา เล่นเอาแอดมินนั่งเขินคนเดียวเหมือนคนบ้าเลยล่ะค่ะ จากนั้นฉินอ๋องก็ให้เมียนอนหนุนตักจนหลับไป ตัวเองก็เริ่มหวั่นไหวเล็กๆ เพราะเมียเด็กทั้งน่ารัก ช่างพูดแถมยังฉลาดอีก ทำให้เขาอบอุ่นและเริ่มมีความสุขขึ้นมา ส่วนด้านนอกนั้น อู่ซือเป่าขลุ่ยเรียกยุงพิษ หมายกำจัดพวกฉีเฟิง ถังหลี่ แต่หนิงจิงก็มีฝีมือไม่น้อย นางใช้วิชาเป่าขลุ่ยที่พ่อสอนให้ ซึ่งพ่อของนางก็คืออาจารย์ของถังหลี่ และวิชาของนางแกร่งกว่า อู่ซือจึงเพลียงพล้ำ อู่ซือไม่รอช้า รีบจุดพลุส่งสัญญาณให้กู้ชีเศร้ารู้ พอดีฉินอ๋องกับหยุนซีกลับออกมา กู้ชีเศร้าเลยรู้ว่าหยุนซีเป็นภรรยาของฉินอ๋อง ทำให้เขาเศร้าใจยิ่งนัก เพราะตกหลุมรักนางไปแล้ว ฝั่งวังหลวง ไทเฮากับฮ่องเต้วางแผนลองใจสนมฉี แซงทำเป็นโรคฝีดาษจนสนมคนอื่นไม่กล้าเสนอตัวรับใช้ แต่สนมฉีนางฉลาดหลักแหลมจึงเห็นถึงพิรุธ เลยเสนอตัวเป็นผู้ดูแลฮ่องเต้แทน ทำให้ไทเฮากับฮ่องเต้เริ่มไว้ใจนางมากขึ้น หลังกลับมาถึงตำหนักหยุนซีล้มป่วย นอนไม่ได้สติ ฉินอ๋องเป็นห่วงมาก เลยไปตามหมอหลวงกู่มาดูอาการเมีย หมอกู่เลยรู้ว่าหยุนซีเป็นถึงภรรยาของฉินอ๋อง ส่วนฉินอ๋องก็นั่งเฝ้าเมียพร้อมกับกุมมือนางไว้ด้วยความเป็นห่วง ขอจบ อี พี หก เจ็ด และ แปด เพียงเท่านี้ พบกับความน่ารักของฉินอ๋องและหยุนซีต่อในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ